เหรอ วอกแท้
วอกภูเขา
วอกแตกก่อน
แต่ก้า
ท้องนะเนี่ย ใช่ไหม
อ้วน อ้วน
ท้อง ท้องเว้ย
มีสองตัวมันจะคงจะท้องเหรอ
นี่ผัวมัน อะไรวะ อะไรวะ
ท้องจริงด้วย
ปีนอย่างเก่งอะ น่ารักว่ะ หาเห็บหาเห็บหาเห็บ เออ ไอตัวหน้าบอกว่า เฮ้ยยุ่งอะไรหรอกวะ แป๊บแป๊บหอยเห็บให้หอยเห็บให้อาเลีย
แดกหนังกันแล้ว
แดกแม่ง
แดกแมง ไม่มาแล้วแต่ผม นั่นแต่ผม
ดูการซูมดิ
ผมพี่ซูมเหมือนกันนะ
ซูมจนเห็นเห็บ น่ารักดีเนาะ
อ๋อทำจากเหล็กนี่หว่าไม่ทำจากไม้ทำจากเหล็กอะ
เหรอ
รู้ดิพี่เห็นรูไหมเหล็กอะ
อ๋อ
อ๋อเหล็กมาเชื่อมกับไม้อะ มิน่ามันทำอย่างนี้ไง
ปะ
ป่ะ